เอาละฮะท่านผู้ชมครับ มาถึงคนที่เกิดลัคนาราศีตุลนะฮะตุลเรื่องงานครับได้รับการอุปถัมภ์ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นคุณสุภาพสตรีนะครับอาซงอาซออามงอาม่าอาอึมอาอีก็จะช่วยท่านทำให้ท่านเนี่ยมีความสุขมีความสำเร็จได้รับโอกาสมีคนแนะนำนั่นนู่นนี่ธุรกิจลูกคงลูกค้า happy สวยงามการเรียนก็ดีงามครับการเงินครับนี่ฮะขอแสดงความดีใจกับคนลัคนาราศีตุลครับเพราะดวงของท่านเป็นดวงที่มีโอกาสซื้อรถนะครับรายจ่ายก็จะหมดไปกับเรื่องนี้ฮะใครที่มองว่ามันเป็นเรื่องดีผมก็ว่ามันก็เป็นเรื่องดีครับซื้อรถเราต้องมีความสุขครับแต่ก็ต้องวางแผนเอาไว้ด้วยนะครับนี่ครับความรักดีงามครับตุลมีเสน่ห์มากคนโสดนะครับคนมีคู่นั้นความรักจะเข้าท่าเข้าทีครับอะไรบางอย่างที่เป็นปัญหากันก็จะเคลียร์กันได้คนโสดนั้นก็จะมีคนเข้ามาแล้วก็ถึงเวลาแล้วครับที่ชาวลัคนาราศีตุลจะสละโสดครับก็มีดวงเกณฑ์แบบนั้นนะครับเรื่องของสุขภาพดีงามไม่น่ากังวลครับเรื่องของโชคลาภครับเป็นดวงที่มีโชคนะครับและเลขนำโชคครับตามให้เลยครับสอง เจ็ด แปด เก้า สี่ สามครับเสริมดวงครับทำบุญโรงพยาบาลก็จะเป็นอานิสงส์ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นดวงโชคดี happy มีความสุขนั่นเองครับมาถึงชาวลัคนาพิจิกภูมิปาโลโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งครับคนที่เกิดพฤศจิและเกิดในช่วงตุลาคมกันยายนเนี่ยประมาณเนี้ยฮะกันยาดวงดีครับ happy มีความสุขสมบูรณ์คิดสิ่งใดก็จะสำเร็จงานด้านลงทุนอสังหาการค้าการขายเจริญงอกงามเข้าที่เข้าท่าเข้าทาง happy ครับงานของท่านกำลังจะได้งานก้อนใหญ่ๆนะฮะในเดือนกันยายนนี้นะครับและเรื่องของการเงินนั้นครับท่านผู้ชมเป็นดวงที่รายจ่ายก็ระเบิดระเบ้อนะบางคนซื้อรถบางคนแต่งรถบางคนไปทำนั่นบางคนไปทำนี่นะครับแล้วก็ดวงของท่านนั้นรายรับก็เข้ามาแต่ว่าอย่าให้ใครยืมเงินนะครับความรักครับคนโสดได้รับประทานเด็กครับอร่อยไหมฮะบอกกันด้วยนะฮะส่วนคนมีคู่ความรักมื่นชื่นครับและเป็นดวงที่จะมีบุตรนะครับสุขภาพนั้นครับแข็งแรงดีครับและท่านในเดือนกันยายนนี้ครับเป็นดวงของการเดินทางไกลนะครับเรื่องโชคลาภครับมาจากบ้านเลขที่ครับบ้านจะให้โชคนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกครับเตรียมตัวได้เลยนะครับการทำบุญเสริมดวงครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าครับทำบุญเกี่ยวกับทุนการศึกษาก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้ชาวลัคนาพิจิกดวงดีงามครับระวังแค่เรื่องรายจ่ายเท่านั้นเองครับแต่โดยรวมแล้วชาวลัคนาพิจิกดวง happy ดีมีความสุขเกิดความสุขสมบูรณ์ไปกันต่อครับชาวลัคนาธนูครับงานเกิดความเครียดความกังวลความไม่สบายกายไม่สบายใจคิดสิ่งใดก็ติดติดขัดขัดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาในช่วงนี้ครับเพราะว่าดวงของท่านนั้นต้องตั้งใจและก็ต้องละเอียดรอบคอบเอกสารธุรกรรมสัญญาบริวารมีปัญหาฮะแต่ก็จะผ่านไปได้เชื่อผมเถอะครับเรื่องการเงินครับระวังถูกโกงถูกหลอกระวังเอกสารการค้ำสัญญานะครับค้ำประกันสัญญงสัญญาไม่เอาเลยนะและอย่าให้ใครยืมเงินนะครับลงทุนอะไรก็ตามแต่นะครับต้องเช็คกันให้ดีนะจ๊ะ การเงินการงานของชาวธนูเนี่ยอาจารย์โจเป็นห่วงครับเรื่องความรักนี่คนรักจะอุปถัมภ์คนโสดจะมีคนเข้ามาดีๆนะครับความรักถือว่าดีงามและก็สามารถที่จะสนับสนุนเกื้อกูลกันนั้นทำให้ท่านมีความสุขแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายรู้สึกผ่านเรื่องราวที่เป็นอุปสรรคและเป็นปัญหานะครับเรื่องสุขภาพท่านผู้ชมครับแข็งแรงดีครับใครเจ็บป่วยเป็นไข้ได้หมอได้อยู่ได้ยาดีสุขภาพของท่านถึงแม้ว่าจะเจ็บป่วยมานะครับแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับหมอดีฮะและเรื่องของโชคลาภครับเขาบอกว่าขอพรพญานาคไปไหว้พระเสริมดวงขอพรพญานาคทำให้ท่านนั้นดวงดีและก็มีความสุขครับเลขนำโชคคือเลขเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ห้าครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ห้าคือเลขนำโชคของลัคนาธนู